จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณสูตรคำนวณเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศ 63 นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินล่างของเราในวันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักร้อยบนบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งบวกหกบวกห้านะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางนะคะในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เดินล่างนะคะ หลักร้อยนะคะเลขสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะ เก้าบวกหกนะคะได้สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกห้าได้สิบได้เลขศูนย์นะคะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าแปด การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขห้าและเลขศูนย์ผลออกเก้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเก้าแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนเลขเก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหกได้สิบสามได้เลขสาม สามบวกห้านะคะได้แปดสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดเจ็ด สำหรับการคำนวณสูตรเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขสามและเลขแปดผลออกเจ็ดเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาเต็มนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกเจ็ดเบิ้ลนะคะ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยนะคะเลขสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองได้เลขเด่นสองสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสอง การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขหนึ่งเลขเจ็ดและเลขสองผลออกสองสองเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้สองนะคะ เลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาเต็มนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกสองเบิ้ล เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักร้อยบนเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกหก สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่ง สิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหกได้สิบสองได้เลขสอง สองบวกห้านะคะได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสี่ สำหรับการคำนวณเดินล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขหกเลขสองและเลขเจ็ดผลออกสองสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะเลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกสองสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยเลขห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวก ขอบวกอีกครั้งนะคะ หลักร้อยบนเลขห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งนะคะยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหกได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหกสี่ การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหกและเลขหนึ่งผลออกหกสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหกสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนเลขเก้า เก้าบวกสองนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่ง สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปด แปดบวกหกนะคะได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกห้าได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสาม การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขสี่และเลขเก้าผลออกแปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกแปดสาม จ้ะ สำหรับหกงวดผ่านมาแล้วนะคะท่านผู้ชมการคำนวณเดินล่างของเรานะคะจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะเต็มเลยสำหรับ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ ส่วนการคำนวณในงวดถัดมานะคะจะเข้าต่อจะเดินต่อหรือไม่นะคะจะผ่านหรือไม่สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยนะคะเลขสอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกเก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหกนะคะได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขเด่นสามสำหรับผลออกนะคะเรารอลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะในวันนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขสองเลขแปดและเลขสามนะคะเลขสองเลขแปดและเลขสามนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณใหม่ของเรานะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินล่างของเรานี้แล้ว หกงวดผ่านมานะคะจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างเพราะฉะนั้นทางเราขอจับชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับแนวทางในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ